ว่างเลยครับผมตอนนี้ซอยหนึ่งว่างเลยครับ กลับบ้านกันหมดแล้วครับตอนนี้ กลับไปสปป.ลาวประมาณ 50% ครับแถวนี้ครับแถว ลาดพร้าวซอยหนึ่งครับ พอห้างปิดปุ๊บ ไปเลยครับหมดกันแล้วครับตอนนี้ ธุรกิจทุกอย่างเงียบ ครับเอาใจช่วยครับให้ผ่านไปได้ครับโควิด -19 กักตัวครับตอนนี้ต้องกักตัว14 วัน ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ยังดีนะครับยังมีสวนให้ชมอยู่ครับสวนผักครับนี่ฮะ สวนผักกระถินครับสวนล้าง ที่ล้างเปล่าว่างเปล่าครับเนี่ยมีคนเก็บ มีคนมาเก็บไปขายนะครับตอนนี้มี ครับเดี๋ยวพาไปดูครับโต๊ะพ่อบ้าน เดี๋ยวนะครับแป๊บ ปิดประตูกันครับ นี่ครับผมต้องมาอยู่ในรถครับเพราะว่า มันอึดอัดครับอยู่ในห้องครับมาเป็นอาทิตย์แล้วครับตกงานครับตอนนี้ตลาดปิดครับ ครับเดี๋ยวพาไปดูโต๊ะพ่อบ้านเขาจะมีเจลให้ล้างมือครับที่ แมนชั่นนะที่อยู่นะครับ ป้องกันเชื้อติดมือไปนะครับ ตามประตูลิฟต์ ครับเดี๋ยวมีพ่อบ้านนั่งอยู่ครับ โอเค
อะไร
อะไร นั่นใส่อะไรเนี่ยแมส
เออ
เหมือนมนุษย์ค้างคาวเลย
เออ
นี่ครับเจล ล้างมือ โอเค โอ้ ยังมีคนนั่งอยู่ครับ มีคนเดินอยู่นิดหนึ่งครับ อะไร ถ่ายอะไร อ๋อเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมพาตามดูตามเนี่ย ว่า เป็นยังไงสถานการณ์ตอนนี้ ครับ มีแต่รถครับตอนนี้ นี่ครับ นี่ฮะ ไม่มีคนเลยตอนนี้ไม่มีคนเลย มีแต่รถจอดเต็มไปหมดเลยครับ ครับ เดี๋ยวพาไปดูสวนหย่อมครับ ลมหายใจปอดเล็กๆกับหน้าร้านชำก็ยังมี นะฮะกรุงเทพก็ยังมีสวนนิดๆให้ได้พักผ่อนครับ นี่ฮะ ครับ นี่ฮะ ดอกไม้ต้นไม้ก็ยังมีอยู่ต้นขนุน อากาศร้อนครับตอนนี้ กรุงเทพร้อนมากเลยครับ30 กว่าองศา เดี๋ยวถ้าไม่ฟื้นนะครับอีก 2-3 เดือนครับ ก็คงจะเงียบกว่านี้ครับ
ลงทะเบียนก็ไม่รู้ได้หรือเปล่า
เออ
ลงได้แต่ไม่รู้จะได้เงินหรือเปล่า
ก็นั่นแหละกันที่หลังมันเป็น
ลงเมื่อวานนี้ผ่านแต่ว่า
นี่ครับ
เขาก็ต้องเบิ่ง
ก่อนเข้าตึกกดเจลล้างมือทุกครั้งครับ นี่
เรื่องดนตรีแม่มันได้
ว่าไงพ่อบ้าน สบายดีนะ
เออ
สบายดีให้สัมภาษณ์หน่อยดิ
สบายดี
ออกกล้องแล้วเนี่ยสบายดีเดี๋ยวลงช่องอยู่สบายดีนะไม่กลับบ้านเนาะ
สบายดี เออ ไม่ครับ
อยู่นี่ตลอดเนาะ
กลับไปทำไมอ่ะ
นี่ครับ คนเก่าคนแก่ครับพ่อบ้าน นี่
กลับไปทำไม
กลับไป เขามีงานนะไม่ตกงานครับ ผมนี่จะตกงานเดี๋ยวผมจะกลับอยู่ ว่าไง เด็กๆฮะ
เออนั่นฮะด่าดิ
นั่นเอาอะไรบังหน้าด้วยเนี่ยเล่นโทรศัพท์ทั้งวันเลยเนี่ยนี่ก็ยังมีเด็กเล่นโทรศัพท์อยู่นี่ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยว มีโอกาสได้กลับต่างจังหวัดครับเดี๋ยวจะถ่ายตอนที่ไปกักตัวให้ดูครับ กักตัวแถวแพร่ครับผมได้14 วันครับต้องกักแล้วครับผมถ้ากลับครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันครับ